และแล้วก็มาถึงกับวันที่เครื่องเกม Nintendo ราคาแพงกว่า PlayStation 5 สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยในเรื่องของตัวประเด็นราคากันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมเองก็อยากจะมาแนะนำตัวไมโครโฟนคุณภาพสูงที่ผมเองใช้งานมาแรมเดือนแล้วนะครับ รวมถึงตัวคลิปนี้ด้วยกับตัวแบรนด์ Maono PD 300X นะครับ ที่ผมเองก็เพิ่งทำการรีวิว unbox ไปเมื่อช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ ใครที่กำลังมองหาตัวไมโครโฟนดีๆนะครับในการ cast เกมหรือว่าบันทึกเสียงนะครับหรือว่าจะเอาเป็นการใช้ในเรื่องของการทำงานนะครับแนะนำเลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ถึงแม้ราคาค่าตัวนั้นอาจจะอยู่ในราคาระดับประมาณ 3,000 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับโอเคครับ คราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยกับในเรื่องของตัวประเด็นราคาของตัว Nintendo Switch 2 นะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันแล้วว่าในย่าน South East นะครับ รวมจนถึงประเทศไทย หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องของตัวประเด็นราคากันมากขึ้นนะครับ แต่ในทางฝั่งประเทศไทยนั้นไม่ได้มีการประกาศเรื่องของตัวราคาแต่อย่างใดนะครับ กับตอนนี้มีเพียงแค่การประกาศในเรื่องของตัววันวางจำหน่ายก็คือวันที่ 26 มิถุนายนของเดือนนี้เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับประเทศที่มีการพูดคุยในแง่เรื่องของตัวราคามากขึ้นหน่อย นั่นก็คือประเทศที่ชื่อว่าฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าตัวราคาที่เปิดมาแบบ Official นะครับที่แง้มๆกันมาให้เห็นกันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าช็อกช็อกช็อกนะครับเพราะตัวราคามันมีราคาที่แพงกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 ประมาณเกือบจะ 1,000 เปโซฟิลิปปินส์นะครับ กับตัวรุ่น Slim ที่เป็น disc drive นะครับ ผมขอตัดตัวรุ่นดิจิตอลออก แล้วก็ตัวรุ่น Pro ออกไปนะครับ เพราะว่าตัวสมรรถนะหรือว่าประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับตัว disc drive เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะมันเล่นได้ทั้งตัวแผ่น แล้วก็เป็นที่เป็นแบบชนิดดิจิตอลใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ไม่คาดคิดนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าประเทศในกลุ่มแรกที่วางจำหน่ายนะครับ ตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ก็จะเป็นตัวราคาที่ไม่ได้มีราคาที่แพงมากกว่าตัว PlayStation 5 ใช่ไหมครับ แต่มาในครั้งนี้นะครับกับประเทศฟิลิปปินส์ที่มีการแง้มตัวราคา Official ออกมา ก็ต้องทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจนะครับว่าทำไม Nintendo ถึงตั้งราคาแพงกว่า เครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่น Disc Drive ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นหรอกนะครับ แต่ถ้าหากเรามองในแง่นะครับเรื่องของตัวการตั้งราคาเนี่ยก็ต้องเห็นใจทาง Nintendo บ้างเหมือนกันนะครับ นั่นก็เพราะว่าในประเทศอย่างฟิลิปปินส์หรือว่าจะเป็นในทางฝั่งประเทศไทยเองนะครับ ก็เป็นประเทศที่เกิดใหม่นะครับของทางฝั่ง Nintendo นะครับ เพราะทาง Nintendo ก็เพิ่งเข้ามาทำการตลาดอย่างจริงจังนะครับ และก็อาจจะมีในเรื่องของตัวการเปิดตัว e-shop หรือว่าตัว Store นะครับของตัวในประเทศเหล่านี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ประกอบกับในเรื่องของตัวกำลังซื้อนะครับ หรือเหล่าแฟนๆนะครับของเกมเมอร์ในประเทศอย่างฟิลิปปินส์หรือว่าประเทศไทยเอง ก็คงจะเป็น กลุ่มก้อนที่ไม่ได้มีกำลังที่จะมีปริมาณที่เยอะเหมือนกับในประเทศกลุ่มแรกๆที่วางจำหน่ายนะครับอย่างเช่นญี่ปุ่นอเมริกาหรือว่าประเทศยุโรปบางประเทศนะครับดังนั้นทาง Nintendo เองก็คงจะต้องเผื่อนะครับในเรื่องของตัว cost ของตัวค่าใช้จ่ายตรงส่วนนั้นเอาไว้ด้วยนะครับว่าจำนวนที่ จำหน่ายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีปริมาณที่เยอะมากแต่นะครับถ้าหาก ในวันที่ Nintendo Switch 2 วางจำหน่ายนะครับวางจำหน่าย กับประเทศเหล่านี้ฟิลิปปินส์มาเลหรือว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับได้รับการตอบรับจากเหล่าพี่น้องเกมเมอร์เนี่ยอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับแล้วก็อยู่ในทิศทางที่บวกนะครับทั้งในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์เองทั้งในทางด้านของตัวซอฟต์แวร์เองนะครับก็อาจจะได้เห็นในเรื่องของตัวการตั้งราคาใน generation ตัวต่อๆไปหรือว่าจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์สินค้าบางตัวของทางฝั่งปูนินนั้นจะเป็นในเรื่องของตัวราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับถ้าหากนำไปเปรียบเทียบกับในประเทศกลุ่มแรกที่จะวางจำหน่ายนะครับก็หวังเอาไว้ว่าน่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะ แต่ถ้าหากวันที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับทาง Nintendo ประเทศไทยหรือว่าทาง Synnex เองได้มีการประกาศราคา Official ออกมานะครับถ้ามันอยู่ใน way เดียวกันกับทางฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ที่ออกมานะครับพวกเราเองก็คงพอที่จะประเมินราคากันได้เลยใช่ไหมครับว่าตัวราคาเครื่อง Nintendo Switch 2 นั้นก็คงจะมีราคาที่ต้องแพงกว่าตัว PlayStation 5 ตัวรุ่น Disc Drive ที่วางจำหน่ายในบ้านเรานะครับเพราะว่าตัว PlayStation 5 ตัวรุ่น Disc Drive ในบ้านเรานั้นราคา Official ที่วางจำหน่ายไม่ได้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 18,690 บาทใช่ไหมครับถ้ามันแพงกว่านะครับเหมือนกับในเคสของทางฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในระดับน้องๆ 19,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับแต่อันนี้ต้องบอกนะฮะว่าเป็นเพียงแค่ราคาที่เราประเมินหรือว่าวิเคราะห์ถ้าหากมันออกมาใน way แบบเหมือนกับทางฝั่งประเทศฟิลิปปินส์นะก็เตรียมใจกันไว้นิดนึงแล้วกันนะครับจะถูกจะแพงนะครับผมก็เชื่ออีกว่าเหล่าพี่น้องเกมเมอร์นะครับในบ้านเราเองก็คงจะพร้อมเต็มใจที่จะสนับสนุนนะครับหรือว่าการซื้อตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ในช่วง Day 1 ที่มีการวางจำหน่ายในบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับก็ขอให้ เหล่าพี่น้องเกมเมอร์นะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวตัวราคานั้นก็คงจะมีการประกาศ คาดเอาไว้นะผมว่านะครับก็คงจะประมาณสัปดาห์นี้แหละนะครับช้าไปกว่านี้คงไม่ได้แล้วละมั้งนะครับจะต้องเตรียมตัวอีกเยอะแยะมากมายนะครับให้พี่น้องเกมเมอร์ ได้หายใจโล่งขึ้นนิดนึงนะครับอย่าทำให้แบบช็อกกันแบบโอ้โหก่อนวันที่26แบบวัน2วันเนี่ยโอ้โหมันดูแล้วปวดใจนะครับแต่ถ้ามาราคาแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะครับประมาณ 14,000 13,000 เนี่ยโอเคไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้ามาช็อกแบบวัน2วันเนี่ย 19,000 มาเนี่ยโอ้โหหงายหลังเก๋งกันแน่นอนเตรียมตัวกันไม่ทันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวราคา Nintendo Switch 2 กับในบางประเทศที่ก็แง้มๆกันมาบ้างแล้วและก็ค่อนข้างที่จะช็อกกันพอควรกับราคาที่แพงกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ